เอา มื้อนี้ว่างงานพี่น้องเอ้ย สิพากันขึ้นภูขึ้นผา หาเห็ดหาหน่อไม้ครับผม รอติดตามครับผม มากันหลายๆ ช่อง บ่ว่าสิเป็นพี่ใหญ่เฮา กบสายป่า บ่าวเตอร์พาลุย อ้ายเกมไทบ้าน บ่าวเกม บ่าวแขว บ่าวแขว เอาครับ รอติดตามครับ แล้วก็สาวหยังก่อนเหรอ
รุ่งฟ้าจ้ะ
สาวรุ่งฟ้ากุราชัย <laughs> พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ที่ภูนาหลวงครับ มาหาเห็ดหาหน่อโจดครับ นี่ครับ หน่อโจดก็กำลังแตกหน่อครับผม ก็ได้อยู่ดอก ได้พอได้แกงอยู่ครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่มาหาหน่อไม้อยู่ภูนาหลวงครับ นี่ มีอีกหน่อหนึ่งครับ โอ้ นี่ นี่ครับ เข้าไป โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ครับ หน่อไม้ครับ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย แต่หน่อใหญ่ โอ้ หน่อไม้อัน เขาเอิ้นหน่อหยังดอก นี่ นี่ครับ เออ พี่น้องเอ้ย หมัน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 พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง หมานอยู่มื้อนี้ หมานอยู่ หมาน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 ครับ นวัด น้ำคืออุ่นแต่ว่า